คลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆมาถอนเหรียญ MCASH จากเครื่องขุด MGP ที่ครบ สามร้อยหกสิบห้า วัน ในกระเป๋า Bitget Wallet กันนะคะ นี่คือกระเป๋าที่นกจะถอนเหรียญนะคะ เดี๋ยวเราไปที่แถบเมนูด้านล่างนะคะคำว่าค้นพบค่ะ ตรงรูปแว่นขยายด้านบนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์ชื่อเว็บไซต์เครื่องขุด MGP ไปได้เลยค่ะ mgp ขีดกลาง platform com slash mining นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเคยเข้าเว็บไซต์เครื่องขุดแล้วนะคะ เพื่อนๆก็มาที่ DApp ของฉันได้ค่ะ แล้วเราก็เลือกเว็บไซต์ที่เราเคยเข้านะคะ MGP Platform นี่คือหน้าตาของเครื่องขุด MGP Connect Wallet เลือก Bitget Wallet ค่ะ เลื่อนขึ้นไปนะคะ จะมีปุ่ม Withdraw สีเขียวขึ้นมานะคะ ให้กดปุ่ม Withdraw เลยค่ะ กดยืนยันค่ะ ใส่รหัสนะคะ นี่ก็เป็นการถอนเหรียญเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดเมื่อเครื่องขุดครบ สามร้อยหกสิบห้า วันแล้ว เมื่อเรากด Withdraw แล้วนะคะ เราจะต้องมากด จี เอ็น Forever ด้วยค่ะ เพื่อที่จะให้เครื่องขุดทำงานต่อเนื่องไปอีก สามสิบ ปีนะคะ เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็กด Approve ค่ะ กดอนุญาตค่ะ แล้วก็ใส่รหัสนะคะ กด Mining Now ค่ะ ยืนยันใส่รหัสค่ะ รอระบบประมวลผลสักครู่นะคะ ถ้าขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเพื่อนๆ กด จี เอ็น Forever เรียบร้อยแล้ว เครื่องขุดเครื่องนี้ก็จะทำงานต่อเนื่องไปอีก สามสิบ ปีนะคะ ในการถอนแต่ละครั้งนะคะ ในการเคลม reward เนี่ยก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ยี่สิบ MCASH นะคะ เครื่องขุดก็จะขุดเหรียญให้เราแบบเรียลไทม์นะคะ ประมาณเดือนละ สี่ร้อย เหรียญ MCASH ต่อเดือนนะคะ เพื่อนๆสามารถวางแผนการถอนได้นะคะ อาจจะถอน สิบห้า วันครั้งหรือว่าเดือนละครั้งนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นการถอนเหรียญ MCASH แล้วก็การกด จี เอ็น Forever ให้เครื่องขุดทำงานไปอีก สามสิบ ปีแล้วนะคะ ในกระเป๋า Bitget Wallet เนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะทำธุรกรรมต่อได้ โดยที่ไม่ต้องออกกลับไปหน้าหลักนะคะ เดี๋ยวเรากด Log out ค่ะ แล้วเราก็มาจิ้มตรงที่เป็นรูปสีๆตรงนี้นะคะ จะเป็นการเลือกกระเป๋าต่อไปนะคะ มันก็จะเป็นการประหยัดเวลาของเรานะคะ เราก็เลือกกระเป๋าที่เราจะถอนต่อนะคะ เดี๋ยวนกจะถอนกระเป๋านี้ต่อนะคะ กดสลับ Wallet นะคะ Connect Wallet ค่ะ นี่เป็นกระเป๋าใบต่อไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ จี เอ็น Starter มีปุ่ม Withdraw สีเขียวขึ้นมาให้ แล้วก็กด Withdraw เลยค่ะ กดยืนยันใส่รหัส แล้วเราไปกด จี เอ็น Forever เพื่อให้เครื่องขุดทำงานต่อเนื่องไปอีก สามสิบ ปีนะคะ เรามากด Approve ค่ะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ withdraw แล้วก็กด จี เอ็น Forever ของเครื่องขุด MGP นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถอนต่ออีกกระเป๋าหนึ่งนะคะ กดจิ้มที่เลขกระเป๋าแล้วก็กด disconnect ค่ะ แล้วก็มากดเลือกกระเป๋าด้านบนนะคะ เลือกกระเป๋าที่เราจะถอนเหรียญต่อนะคะ กดสลับ wallet ค่ะ กด connect wallet เลือก Bitget Wallet เลื่อนขึ้นไปเจอปุ่ม withdraw สีเขียวกด withdraw เลยค่ะ กดยืนยันใส่รหัส เมื่อเราถอนเหรียญเรียบร้อยนะคะ จะมี status withdraw ขึ้นมาให้นะคะ แล้วเราก็อย่าลืมไปกด จี เอ็น Forever นะคะ กด approve ค่ะ กดอนุญาตใส่รหัส Mining now ค่ะ กดยืนยันนะคะ นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะในการ withdraw แล้วก็กด จี เอ็น Forever เพื่อให้เครื่องขุดทำงานต่อเนื่องไปอีก สามสิบ ปีนะคะ ในกระเป๋า Bitget Wallet นะคะ เพื่อนๆที่เชื่อมต่อเว็บไซต์ภายนอกนะคะ แล้วก็มีหลายกระเป๋าที่จะทำธุรกรรมกับเว็บไซต์นี้ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดได้ตรงรูปที่เป็นสีๆนะคะ เป็นรูปเลือกกระเป๋าด้านบน แล้วก็ทำต่อเนื่องได้เลยค่ะ ก็ช่วยย่นระยะเวลา ไม่ต้องออกกลับไปหน้าหลักทุกครั้งนะคะ จิ้มไปที่เลขกระเป๋าค่ะ แล้วก็กด disconnect ค่ะ เดี๋ยวเราออกกลับไปที่หน้าหลักของกระเป๋านะคะ แล้วก็กดมาดูตรง wallet นะคะ ก็จะมีเหรียญ MCASH ขึ้นมาให้เรานะคะ ที่เราถอน สามพันเก้าร้อยหกสิบ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมในการถอน ยี่สิบ MCASH ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นค่าธรรมเนียมในการกด จี เอ็น Forever อีก ยี่สิบ MCASH นะคะ ก็รวมเป็น สี่สิบ MCASH เหรียญ MCASH ก็จะเข้ากระเป๋าเราที่ สามพันเก้าร้อยหกสิบ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาเหรียญไปสร้างเครื่องขุดต่อนะคะ เราก็เติมเข้ามาอีก สี่สิบ เหรียญนะคะ เพื่อที่จะไปสร้างเครื่องขุดเล็กได้อีกหนึ่งเครื่องนะคะ โดยใช้เหรียญที่ สี่พัน เหรียญนะคะ
ที่สำคัญอีกอย่างคือจะต้องเตรียมเหรียญ บี เอ็น บี ให้พร้อมทุกกระเป๋านะคะ เพื่อใช้เป็นค่าแก๊สในการทำธุรกรรม ประมาณ หนึ่ง บาทใช้จริงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ สตางค์
ที่เพื่อนๆเห็นราคาตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้เป็นราคาที่ขึ้นโชว์มาให้ดูแค่นั้น แต่ว่ามูลค่าจริงไม่ใช่เท่านี้นะคะ <laughs> มูลค่าจริงยังเป็น สามพันเก้าร้อยหกสิบ MCASH เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นแค่มูลค่าที่กระเป๋าขึ้นมาให้เราแค่นั้นเองนะคะ สำหรับคลิปการ withdraw และกด จี เอ็น Forever ก็มีแค่นี้ค่ะ